ເຮລໂລ ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ Relax Gamer ມື້ນີ້ມາພົບກັບພວກເຮົາໃນເກມພິຊິດອານາຈັກສາມກົກອີກແລ້ວເນາະ ເຊິ່ງວ່າຫ່າງຫາຍກັนไปດົນ ຊ່ວງນີ້ແມ່ນບໍ່ຄ່ອຍມີແນວໃໝ່ໆມາໃຫ້ຣີວິວປານໃດ ແຕ່ມື້ນີ້ມີກິດຈະກຳຕົວໜຶ່ງມາກໍຄື ວິໄຈວັດຖຸໂບຮານ ນີ້ສະເພາະຫ້ອງມືໃໝ່ ຫ້ອງມືໃໝ່ນີ້ ຈະວິໄຈໄດ້ສາວເທື່ອນີ້ຕິ ຄັນສາວເທື່ອນີ້ຫ້າເທື່ອກຽມເງິນໄວ້ສອງແສນຫ້າ ซึ่งก็สาวเทื่อน่าจะล้านหนึ่งเขาก็ต้องกดมาเลยเนาะห้าสิบนี่ครบล้าน มาเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปวิจัยเลยอ๋อแม่นแหละมาเบิ่งรางวัลนี้นี่รางวัลก็ตามนี้เลยเนาะ แล้วก็เราสามารถเอาแต้มตัวนี้มาแลกตัวนี้ได้เอานี่แลกแลกพวกอันอาวุธส้มนี่ได้นะเพื่อเป็นการเสียเวลาเรากดเลย วิจัยห้าเทื่อตึ๊บโอ้สองแสนห้าทั่วคุ้มเลย อันนี้สองแสนสองแสนบวกกันสี่แสนได้ห้าแสนตัวนี้ห้าหมื่นห้าหมื่นบวกกันนี่ก็คุ้มอยู่คุ้มอยู่หอบที่สองตึ๊บตัวนี้ได้สองแสนสามแสนตัวนี้บ่คุ้มเท่าตัวเมื่อกี้แต่ถ้าก็กำไรอยู่ มาเราไปต่อครั้งที่สามต้องขอโทษขออภัยกับเสียงหนึ่งนั่นเลยนะรู้สึกว่ากิจกรรมนี้คุ้มสุดๆเว้ยตึ๊บ <laughs> ขอโทษคำว่าได้บ่เมื่อกี้ยังสมอยู่ว่ากิจกรรมนี้คุ้มสุดๆสัตว์เอ่อไอซีสมบัติมาจากอันนี้ขาดทุนยับเลยติแต่ว่าเป็นยังเนาะสองแสนห้าเขาได้ตัวนี้มาสี่สิบอันนี่คือในแง่บวกสี่สิบอันเขาสามารถแลกพวกนี้ได้อันหนึงนะกี่ลายก็ได้ละสองแสนอ้าวอ้าวบาทสุดท้ายเฉพาะมือใหม่ตึ๊บอืมตัวนี้คุ้มอยู่นี่ได้ตัวนี้มาแปดสิบแต้มวิจัยเนาะแต้มวิจัยแปดสิบนี้เขาสามารถแลกตัวนั้นได้สองอันอาวุธส้มแลกอยู่นี่ได้สองอันอ้ายสุดๆเลย ความคุ้มบ่ให้ว่าวัตถุโบราณไม่พออ่าถือว่าหมดไปแล้วตัวนี้มาบัตรที่ห้องที่สองนี่อ๋อตำลึง คุ้มบ่เบิ่งดูรางวัลคุ้มบ่ที่เสียงนะ บ่กล้าเสี่ยงเว้ย <laughs> ตั้งว่าพันหนึ่งพุ่นน่ะ อีจิถอนเอาเทปดีหรือว่าอีมาลองดี ลองกระตวงเบิ่งค่าความเสี่ยงแล้วเนาะบ่ค่อยคุ้มปานใดคันสมมุติกรณีที่เราได้สีส้มนี่เนาะ ขี้ลายก็อันหนึ่งสองอันต่อ หนึ่งพัน ตำลึงนี้บ่ค่อยคุ้มแฮงว่าตำลึงนี้หายาก ซั้นกิจกรรมนี้ขอโจะก่อนเราก็เบิ่งเลตามนี้ซะ ก็ไล่ก็เฉพาะก็ฮักคุ้มอยู่ เพราะว่าเฉพาะหยกตัวนี้ก็ สี่สิบ ต่อ สองแสน ตำลึงเนี่ยไอ้บ่แม่นบ่แม่น สองแสน ตำลึง <laughs> ลง สอง สองแสนเงินข้าวหั่นเนี่ยนี่ก็ได้ แปดสิบ ถือว่าเราได้มา สี่แสน บวกกับตัวนี้ก็เป็น หกแสน เรากดไปได้ สองแสนห้า ถือว่าคุ้มในการลงทุนเฉพาะเงินข้าว นี่เรามาแลกเนาะ มาแลกอยู่นี่ ส่วนตัวอีแลกนี่ เดี๋ยวนี้มาสองเม็ดเออ สมบัติหายาก นี่มาจับคู่ให้มันพอดี ช่วงนี้ damage กายออกมาทีๆนี่ครบ เอาว่าเบิ่งอยู่นี่เดี๋ยวสมบัติจับคู่ อยู่นี่เหลือสองอัน ก็จำคู่ตัวกลยุทธ์ กลยุทธ์ต้องสองเม็ด นี่แลกคู่กันละ ต่อไปแลกยังดีว่าช่วงนี้ damage กายกำลังมาแฮงแลกตึงมีคู่หนึ่งนี่แล้วก็เอาตัวม้าม้าห้ายากมาเราตัดไปเบิ่งตัวต่อไปเลยทำอิดว่าจิมาลองลิ้นแต่ตัวเดียวนี้ซื่อๆแต่เบิ่งแล้วคุ้มคุ้มขนาดอ่าทำอิดว่าจะลิ้นตัวเดียวเอาไปเอามานี่กิจกรรมนี้คุ้มจนบ่สร้างอยู่ว่าคุ้มสำได้ละกดมาเลยล้านหนึ่งมาตึ๊บโอ้ยนี่ก็ได้สองแสนสี่แสนอ้ายคุ้ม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 สี่แสนกับตัวนี้บวกเต็มอีกแปดแสนโอ้ยสุดยอดความคุ้มตับ <laughs> ขาดทุนยับบ่เป็นหยังอันนี้ก็แสนหนึ่งอ้ายแสนหนึ่งแสนหกก็บ่ได้สองแสนสร้างเลยโอ้ยแต่ก็คุ้มอยู่อัพอันนี้ก็ขาดทุนบ่ได้บ่ได้กิจกรรมนี้ก็เรียกว่าคุ้มแบบใส่ว่าคุ้มค่าอึ๊บโอ้ยเศร้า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 อ่าเจ็บเติบบ่ได้อาวุธส้มจากโตเลยอ้าวส้มสรุปเมื่อกี้นี่ดวงดีเนาะดวงดีแบบเหี้ยๆเลยอันนี้แบบดวงสวยแบบอ้าว ເປັນຫຍັງຕ້ອງສອງມາດຕະຖານເນາະ เจ้าเอ้ยเจ้า ຢາ ແຕ່ກໍຄຸ້ມຢູ່ ອ່າ ເມື່อกี้ไปปลด ไปปลดสมบัติมา สมบัติของ ไอ ดี นี่มันสุ่มได้สีส้มพัดบ่จับคู่กันเนาะ แหมวันนี้เขาก็ได้ตัวนี้ จับคู่กับตัวนี้นี่ ได้สี่อัน ขี้ลายก็ต้องแลกตัวนี้มาสี่อัน ได้ตัวนี้มาห้าอันต้องแลกปึ้มตำรานั้นอีก โอ้ย ตัวนี้ต้องการใส่แต้มลายเหรอพัดได้แต้มน้อยเดียว เซ็งเป็ดเลย แลกตึมสองอัน แล้วก็แลกตำรานี้เนาะ โอ้ย ไอดีนี้รู้สึกว่าจับจับคู่สมบัติบ่ค่อยสมดุลกันปานใดนี่ ยังขาดอยู่อันหนึ่ง ตัวนี้เกินไปสามอัน ใจแท้อยากลิ้นอยู่โอ เจอไปแบบเมื่อกี้เหรอ ไปบ่เป็นเลย เบิ่งเอากับ ไอ ดี ทำอิดกับ ไอ ดี นี่มันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย แต่ก็ยังคุ้มอยู่กิจกรรมนี้ยอมรับว่าคุ้ม เมื่อกี้เนาะเราได้มาสองร้อยแต้มสองร้อยแต้มเฉพาะแลกพวกสมบัตินี้ก็ได้มาแล้วล้านหนึ่งนะ มันก็ได้คืนทุนละแล้วอันที่เหลือนี้ถือว่าไล่เป็นกำไรซะ อันพวกนี้มันไล่เป็นกำไร กำไรนี้ อาวุธม่วงมันกำไรหมด แล้วก็ได้อาวุธส้มนี่อันหนึ่ง โอ้บ่มีคำว่าขาดทุน ตัดสินใจไป ไอ ดี ที่สามอ้ายต่อ ไอ ดี สุดท้ายเนาะ ไอ ดี ทำอิฐนี่กำไรแบบสุดๆคั่วๆเลย สุดขั้วเลย ไอ ดี ที่สองนี่แบบ พอกำกืนได้แต่ฮักคุ้มค่าอยู่แบบเราเลือกได้นั่นนะ สมมุติว่าสมบัติตัวใดที่เราขาดเนาะเราสามารถจัดคู่สมบัติได้ ไอ ดี นี่ยังอยู่เทศมนตรี สมบัตินี้คือสิบ่จำเป็นปานใดแต่ก็แลกไว้ก็ดี มา เพื่อเป็นการเสียเวลากดเลย ตึ๊บโอ้ยสองแสนสามแสนสามแสนแปดตึ๊บโอ้โหตัวนี้เติบหนึ่งแสนหนึ่งคุ้มอยู่คุ้มอยู่จังได้ก็คุ้มจังได้ก็คุ้มอืมตัวนี้คุ้มสุดสุดๆเลยสองแสนปลายเฉพาะตัวนี้ก็คุ้มละอ้ายสี่สิบตัวนี้นับมือนับ <laughs> เมื่อกี้ได้สองแต่วันนี้ได้ <sighs> ขึ้นละเศร้า โอ้โห แลกตัวนี้ขึ้นพัวจังหวัดจึงแลกได้ ลืมไป ອືມ ແລກມາມາໝົດຊະ ເພາະຈັ່ງໃດເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຜົວຈັງຫວັດ ແຕ້ມທີ່ເຫຼືອແລກຕົວນີ້ ອືມ ລວມໆແລ້ວກໍຈະໄລ່ຄືນກ່ອນ ມາ ເຮົາຕັດໄປສະຫຼຸບເລີຍ ມາ ເຮົາມາສະຫຼຸບລວມຍອດເບິ່ງເນາະ ໄອ ດີ ທີ່ໜຶ່ງເຮົາຈະໄດ້ແຕ້ມມາທັງໝົດ ສາມຮ້ອຍສາມສິບຫ້າ ເຊິ່ງວ່າໜຶ່ງແຕ້ມຈະເທົ່າກັບຫຼຽນເງິນຂາວຫັ້ນຢູ່ ຫ້າພັນ ນີ້ເຮົາອີງອ້າງອີງຈາກຕົວນີ້ເລີຍເນາະ ໜຶ່ງຫຼຽນຈະໄດ້ຢູ່ ຫ້າພັນ ແຕ່ເຮົາສາມາດແລກສູງສຸດຢູ່ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ແຕ່ເຮົາສາມາດໄລ່ຈາກເຄື່ອງອາວຸດສົ້ມນີ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າອາວຸດສົ້ມນີ້ ສີ່ສິບ ແຕ້ມເນາະ ອາວຸດສົ້ມນີ້ຈະຖືກຢູ່ລາຄາ ສອງແສນ ຫຼຽນເງິນ ຫານ ສີ່ສິບ ກໍຈະຖືກຢູ່ ອັນນີ້ນະ ຍົກອັນໜຶ່ງນີ້ ຫ້າພັນ ຫຼຽນເงิນ ສະນັ້ນແຕ້ມ ສາມຮ້ອຍສາມສິບຫ້າ ເຮົາຈະໄດ້ເງິນຂາວຢູ່ ໜຶ່ງລ້ານຫົກແສນເຈັດໝື່ນຫ້າພັນ ສ່ວນອາວຸດຂຽວອີໄດ້ຢູ່ ເຈັດ ອັນ ອາວຸດຂຽວນີ້ລາຄາອັນໜຶ່ງຕົກຢູ່ ສອງໝື່ນ ລວມຈະໄດ້ແສນສີ່ ແລ້ວອາວຸດຟ້າໄດ້ຢູ່ ແປດ ອັນ ອາວຸດຟ້າລາຄາອັນໜຶ່ງນີ້ແມ່ນຈະເທົ່າກັບ ຫ້າໝື່ນ ລວມໄດ້ ສີ່ແສນ ສ່ວນອາວຸດມ່ວງໄດ້ຢູ່ ໜຶ່ງ ອັນ ຊຶ່ງລາຄາຈະແມ່ນ ໜຶ່ງແສນ ອາວຸດສີສົ້ມເຮົາຈະໄດ້ຢູ່ ສີ່ ອັນ ອາວຸດສີສົ້ມລາຄາໂຕໜຶ່ງແມ່ນ ສອງແສນ ລວມມັນຈະໄດ້ ແປດແສນ ສ່ວນອາວຸດໂບນັດທີ່ເຮົາຈະໄດ້ມັນຕົວນີ້ນະ ສອງແສນ ອາວຸດສີສົ້ມ ສະນັ້ນເຮົາລວມທັງໝົດທັງມວນຂອງ ໄອ ດີ ที่หนึ่ง จะได้อยู่ สามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ส่วน ไอ ดี ที่สอง เราจะได้แต้มอยู่ สองร้อย แต้ม รวมได้ หนึ่ง ล้านเหรียญเงิน อาวุธสีเขียวได้อยู่ สิบ อัน ไล่เป็นเงิน สองแสน อาวุธฟ้าได้อยู่ ห้า อัน ไล่เป็นเงิน สองแสนห้า อาวุธม่วงได้อยู่ ห้า อัน ไล่เป็นเงินอยู่ ห้าแสน ซึ่งอาวุธสีส้มเราบ่ได้เนาะ อาวุธโบนัสจานหนึ่ง สองแสน รวมทั้งหมดทั้งมวลอยู่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญเงินเนาะ มาเราไปต่อ ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี ที่สาม จะได้แต้มน้อยที่สุดเนาะ จะได้แต้มอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รวมเป็นเงิน แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อาวุธสีเขียวได้อยู่ สิบสาม อัน รวมเป็นเงิน สองแสนหก อาวุธสีฟ้า สาม อัน รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนห้า แล้วอาวุธสีม่วง สี่ อัน รวมเป็นเงิน สี่แสน อาวุธสีส้มจับบ่ได้เนาะ แล้วอาวุธสีส้มตัวโบนัสหันได้อยู่ สองแสน รวมทั้งหมดทั้งมวล หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญเงิน ซึ่งต้นทุนทั้งหมดของเราแม่น หนึ่งล้านเนาะ คันจะไล่รวมๆแล้วตัดพวกอันอาวุธสีฟ้าสีเขียวออก เฉพาะสาม ไอ ดี นี้ก็ถือว่ากำไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับดวงของเราแด่ บางคนดวงดีก็อาจจะได้กำไรหลาย คือกับ ไอ ดี แรกของเราน่ะ คือเรานี่ใช้บุญกับ ไอ ดี แรกไปหมด ไอ ดี แรกได้ตั้งว่า สาม ล้านไปเนาะ ส่วน ไอ ดี ที่สองก็ลดลงมา ไอ ดี ที่สามแห่งน้อยที่สุด มาเรามาสมเทียบโดยรวมราคาเลย ไอ ดี ที่หนึ่งเราจะได้เงินทั้งหมด สามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กำไรอยู่ สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะ ส่วน ไอ ดี ที่สองเราจะได้ สองล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่น กำไรก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ส่วน ไอ ดี ที่สุดท้ายกำไรน้อยที่สุดเขาจะได้แม่นหนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพันกำไรอยู่แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน โอเค นี่ก็รวมทั้งหมดของกิจกรรมนี้เนาะ โดยรวมๆแล้วกิจกรรมนี้กำไร ยังบ่มี ไอ ดี ได้ขาดทุนเถื่อกำไรก็หลักห้าแสนขึ้น คือกำไรน้อยที่สุดเขากำไรแปดแสนแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองไปพิจารณาว่าจะลิ้นหรือบ่ลิ้นคันไผที่มีเหรียญเงินพอนี้แนะนำลิ้นเลย โอเค ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับมื้อนี้พวกเราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย